ที่นักข่าวท่านทำมานี้ เป็นการ ประทับร่างนะครับ ซึ่งเป็นไปมา เป็นพันปีแล้วการประทับร่างเนี่ย อ่าไม่ใช่ โกหกหรืองมงายแต่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ นะครับ เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ และก็ที่ท่านเห็นนั่นก็คือ วิญญาณของปู่หลวงอุดม ที่เป็นภูมิบ้าน ภูมิเมืองของท้องถิ่นประเทศไทยเราที่ไหนก็มีหมดภูมิบ้านภูมิเมืองหรือว่าปู่ประจำหมู่บ้าน ทีนี้ท่านพออกพอใจในการ เคารพบูชา ถวายเครื่องสังเวยต่างๆท่านเลยพอใจ เลยเกิดเป็นวัฒนธรรมอันดีงาม ซึ่งเราประกอบพิธีนี้ไม่ได้มีการสร้างภาพ ไม่ได้มีการหาเงินหาทอง ไม่ใช่การหลอกลวงแต่เป็นการรักษาวัฒนธรรม ให้คนไทยเรานั้นคงอยู่สืบต่อไป ขอบคุณครับ
แม่เห็นตัวใดครับ
แม่ตัวไหนครับเมื่อกี้
เห็นตัวเลขบ่แม่เห็นเลขบ่ เห็นเลขบ่ครับ
เห็นกล้วยบ่
อ่าตัวเดียว
ฮะ
เห็นเลข
เห็นเลขห้า
จ้ะ
เห็นเลขห้าอ๋อไปเห็นเลขห้าอยู่กล้วย
ตัวไหนแม่
ครับ ยุ
ไหนสี่มั้งครับหมดไหนครับเลขหา
ว่าหันมาเขียนอยู่ข้างล่างก็เลขหาไทย
อ๋อ เขียนอยู่ข้างล่างก็เห็นเลขห้าไทยเด้เห็นอยู่กล้วยก็เห็นเลขห้านะครับอ๋อ
นี่บอกครับเลขหา
จ้า
อ่าอ๋อนะครับ ครับเพิ่นเห็นอยู่กล้วยก็เลขห้านะครับนะครับ ครับ แม่เพิ่น ก็เขียนเลขห้าไทยอยู่ข้างล่างคือกันนะครับผม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ประชากรก็ไม่มากนะครับไม่เกินสามสิบคน ฉะนั้นก็ ขอความสวัสดีมีมงคลจงมีแก่ท่านผู้ชม และพี่น้องชาวบ้านสแกทุกคนนะครับ
หาให้ กอกที่กูสูบแซ่บๆแน่บ่ได้บ่
เจ็ดสี่ศูนย์บ่แม่นบ่ไง พญานาคแปลว่าหยัง เจ็ด พญานาคเจ็ดบ่
พญานาคเจ็ดเสียนมาเลย
เจ็ด
พญานาคเจ็ดอยู่แล้ว ว่าตี
เจ็ด
พญานาคน้ำเจ็ด
เจ็ดสี่ศูนย์บ่แม่แม่นบ่
ค่ะค่ะแม่นตรงกันก็เลขเงิน
แม่นจั่งซั้นบ่ หึ
ตรงกันก็เลขเงินพอดี
ตรงกับเลขเงินบ่
จ้ะเลขเงินให้นางร่ำ
หนึ่งโอ้
เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์น่ะ
ค่ะ ตรงกันเลย
อืม เจ็ดสี่ศูนย์น่ะเนาะ
จ้ะเด็กน้อยน้ำสี่ค่ะ
พญพญานาคก็เจ็ดบ่
เออพญานาคเจ็ด
พญานาคน้ำเจ็ด
อืม <laughs> อุ้ยก็แปลบ่ออกเนาะ อืมปูก็ได้ อืมอืม
บางสามคนกับปึกอยู่ได้ปู
อืม อืม
บ่ได้ลงไปหมด
บักสามคนได้แฮ่งแต่ปึกกับปูเอ้ย
บ่ได้ลงไปหมดทุกอย่างทุกแนวเลย
อืม อันแนวปึกกับปึกปูเอ้ยแนวลงก็ลงอยู่ดอกปูเอ้ย
เอาไปนั่งอยู่ ใจอย่าง
เพิ่นขนาดเพิ่นแปลให้เบิ่งก็ยังตีบ่ออกอยู่เนี่ย
ศูนย์อ่ะได้
กูให้ตรงๆบ่ได้มื้อนี้มันสิผิดศีลของกู
ครับ
เบื้องบนเขาก็เปิดเนตรให้กู
ทุกท่านก็แปลเอาเด้อครับพี่น้องเด้อครับแปลเอาวิเคราะห์เอานะครับเป็นปริศนาของปู่ นะครับ เจ็ดสี่ศูนย์แท้บ่พ่อ ฮะ ฮะ
พญานาคฟังนี้
พญานาคฟังนี่เจ็ด อืมแม่นบ่มันมาอยู่ฟังทั้งพี่
เจ้าหน่วยใคร
หน่วยแรกหน่วยแรก ฟังแรกก็คือเจ็ด
ปากของมึงอยู่ซื่อๆบ่ได้บ่
หืมแม่นบ่ อืมเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งกันแน่
เก้าศูนย์น้ำ ผมเก้าศูนย์น้ำเด้อครับแม่เราว่าเก้าศูนย์น้ำครับผมท่านผู้ชม
เด็กน้อยสี่คนอยู่ฟังนี่ก็อุ้มหน่วยใคร
เนี่ย
จังสั่นกูสิให้พวกมึงเอาใครมาหยัง
สี่ศูนย์ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
มึงมาเอ็ดออกเป็นแผนให้กูก็ได้ทหาร
เออ
ตัวน้อยเนาะ
มาใส่โดนบ่
ใส่โดนเอาเลย ตัวใดบู
ตัวไหนเนาะนี่เนาะ
หา
หาหาครับผมหาเด้อหา
หา อันแรกหานะครับเด้อ
มาอีกกระถางนี่นะครับเด้อ
หาหานะครับ
นะครับ หามาแล้วครับผู้ชม
ครับเขียนเขียนกระถางกระถางธูปแรกเขียนเป็นเลขหานะครับ
เลขหาเลยครับถูกแรกนะครับผม สี่สี่
หา หาสี่
แปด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 
ฮะแปดดิ
แปดแปดไทยแปดไทย
แปดไทยดิ
ครับแปดไทยแปดไทย
อืม
หา
ไปทางไหนอีกเนาะบัดทีนี้ นะครับผมเขียนอันแรกนะครับเลขห้านะครับ เขียนสองเลขแปดนะครับ สองห้าแปด
สองห้าแปดบ่
สองห้าแปดแม่นบ่
มันสองบ่ เลขห้าเนาะ
หืม อืม เอา
ท่านผู้ชมด้วยครับเด้อปูเขียนให้เมื่อกี้นะครับผมตามปูปีกนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
เอานะครับท่านผู้ชมเพิ่งกับตีมาครับห้าสองแปดนะห้าแปดสอง
แปดสอง
นี่
ตัวไหนเนาะบัดนี้เนาะ
อืมอย่างน้องบ่ทีเนาะ
ศูนย์แท้ๆแล้ว
มีศูนย์ดอก
สี่สี่ไทยเด้อครับเด้อนี่สี่ไทย ศูนย์สี่ศูนย์สี่
หืม
ศูนย์สี่แล้วตัวนี้ศูนย์สี่แล้วจดไว้จดไว้
แม่นบ่ แม่นอยู่วะแม่นศูนย์บ่
ศูนย์เลยนะสี่ไทยนี่มั้ย
ก็ศูนย์กับหนึ่งละ บ่แม่น
ศูนย์กับหนึ่งไทยแหละเอาผมว่าศูนย์กับหนึ่งไทยแหละครับท่านผู้ชมเมื่อกี้
กระดาษมากระดาษมา กระดาษเขียนวะ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
เอียงตัวแรกตัวเองศูนย์ศูนย์
เขียนคือเก่า
เจ็ดตัวเก่า
เขียนคือเก่า มือตึ๊บเลยเฮาบ่ทีนี้ มือตึ๊บเลย
เป็นเลขไทย
ครับเขียนน้ำพุ่นเป็นเลขห้าเขียนตรงนี้เป็นเลขเจ็ด
ตัวนี้เป็นเลขเจ็ดเลยเนาะสุดท้ายแต่เลขเลขตัวก่อนแล้วเป็นตัวเด็กศูนย์บ่
อืม เพิ่นเขียนวงกลมมาซื้อไหมเขียนขีดขีดวงกลม
วงกลมกับ
อืมศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด
ตัวนี้ศูนย์เจ็ดเนาะ
อืม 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 เพิ่นเขียนภาษา
สาเทพ
ภาษาเทพเพิ่นน่ะมั้ง เอาปูนปูปากกาแดงๆเขียนให้ผมโลด
มาเอาของออกแล้วขันมาให้หนู กูสิออกจากร่างแล้ว โชคลาภร้อยกูก็ให้หมู่มึงไปเบิดแล้ว ให้พากันใส่เทียนสะให้มีสติ
เทียนสะคือหยัง
เอาให้เป็น กูขอจากเบื้องบนลงมาให้หมู่มึงได้เท่านี้ บวงสรวงของกู นี่ปีแรก ปีต่อต่อไป ต้องให้กูได้เห็นไฟฟ้าบริวารของกูอีก
ห้าห้า ห้าห้าแปดแปดแปด
ห้าห้าแปดแปด
เออห้าห้าแม่นแม่น
เห็นบ่ ห้าแปดห้าแปด
ห้าห้าแปดแปด นะครับห้า
สอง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 
สองสองเอาครับผมสรุปนะครับผมห้าแปดสองครับผม
ห้าแปดสอง
ห้าแปดสองสรุปแล้วนะครับผม
ปูออกแล้วเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมอาสา
เอาสา ธุสาธุสาธุผม
ครับผมปูออกแล้วห้าแปดสองครับ
ห้าแปดสองครับผมห้าแปดสอง
ห้าแปดสอง
ครับห้าแปดสองนะครับ
เด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมห้าแปดสอง
ห้าแปดสองนะครับผมสรุปสุดท้ายนะครับผม นะครับผมห้าแปดสองนะครับ ห้าแปดสองเด้อนะครับพี่น้องที่ปูเราเห็ด มือบอกเมื่อกี้นะครับเนาะ นะครับผมห้าแปดสองนะครับผมสรุปให้แล้วนะครับผมห้าแปดสองนะครับ ครับผมสมัครชอบกันนำไปลงทุนได้นะครับผม ก็ฝากทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเด้อนะครับพี่น้องก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับผม ห้าแปดสองนะครับครับตัวสุดท้ายที่ปู่ให้นะครับผม ห้าแปดสองนะครับห้าแปดสอง นะครับห้าแปดสองก็ตัวอื่นก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับผม ทั้งเลขทะเบียนรถนะครับเลขธนบัตรแล้วก็เลขธูปนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับผมเอานะครับฝากทุกท่านนะครับผมนะครับฝากทุกท่านไว้เพียงไว้เพียงแค่นี้นะครับผม
เดินหน้าไปพร้อมกันนะครับผมกับไอ้มินก็ได้มาสมีครับตัวเลขเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดให้นะครับผมนะครับสมีนะครับผม ท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนนะครับผมที่รับชมอยู่นะครับผมก็ลองวิเคราะห์นะครับผมตัวเลขนะครับผมที่ทาง
อันนี้ปูออกจากร่างแล้วครับเป็นคนธรรมดาแล้วครับนี่ <laughs> เป็นคนธรรมดาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ช่วงหันครับช่วงหันไปอยู่กรุงเทพเนาะ
จ้าไปยุ่งเทพค่ะ
ก็ว่าได้ติดต่อกันนะครับว่าได้ติดต่อกันกลับไปหาอยู่ทั้งพุ่นมาครับ
ค่ะ ค่ะ ไปให้ยุ่งเทพค่ะ
ไปหาอยู่ทั้งพุ่น
คือพอปู่ดมเพิ่นนำไปเนาะค่ะเนาะเพิ่นนำไป
อืม อืม ครับ
จ้าเพิ่นนำไปยุ่งเทพไหมค่ะ
อืม
เพิ่นนำไปพุ่นแล้วเพิ่นก็ไปโปรดภายอยู่ทางนั้นนำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าร่างก็บ่ได้ลงมา
ครับ ครับ
เพราะว่ามันก็ติดโรคโควิดโรคหยังนั่นล่ะค่ะ
อืม
ปู่เพิ่นก็เลยนำไปแล้วเพิ่นก็ไปให้โชคลาภลอยอยู่ทางอ่ากรุงเทพถือคือกันค่ะ
ครับ ให้ให้ให้ทั้งบางกอกจากงวดแล้วครับ
ให้ทางบางกอกสามงวดค่ะ
สามงวดแล้วบ่โอ้ทีนี้
ค่ะ โชคลาภลอยกะลูกศิษย์ก็ถือกันหลายอยุ่กรุงเทพก็ได้ค่ะ บางกอกค่ะ
ครับแล้วทีนี้ปูรวมห้องนี่ก็ไป ไปหาที่พุ่นให้มาทั้งพี่ที่นี่
ใช่เพิ่นนำไปเพิ่นก็พยายามอยากให้ร่างลงมาเนาะจ้ะเนาะ
อ๋อ มันนำไป ครับ
บัดนี้ก็มันก็ติดโรคมันก็มาบ่ได้บัดนี้พอดีก็จังหวะเพิ่นก็พยายามพยายามล่ะจ้ะ
ครับ อืมครับ
ก็เลยแบบเทิงเพิ่นก็ซอยร่างนำแน่ล่ะจ้ะ
ครับ
ซอยร่างให้ทำมาหากินให้ได้เป็นผลที่สำเร็จเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จ้ะก็ตอนนี้ก็สำเร็จเบิดทุกอย่างแล้วค่ะ
ครับผม
จากที่ว่าร่างแบบติดขัดเนาะจ้ะเนาะ
ครับครับ
ตอนนี้ก็บุญบารมีของพ่อปู่อุดมเพิ่นซอย
ครับผม
ซอยร่างให้ได้แบบ เบิดหนี้เบิดสิน
<laughs> ครับผม
เบิดความจนความยากนะจ๊ะเนาะ
ครับผมเอาสามงวดซ้อนแล้วเนาะ
ก็เลยแบบ ค่ะ
ครับมันนี่ก็มาปวดภายทั้ง ทั้งนี้ทั้งเก่า
ค่ะค่ะก็เลยมา
นะครับให้พี่น้องเขามีโชคมีลาภเพื่อเก่าเนาะ
ค่ะ
ครับผม
พอดีมื้อนี้กับปู่เพิ่นบวงสรวงเนาะจ้ะเนาะบวงสรวงของปู่ปีละเที่ยเพิ่นว่าเพิ่นอยากบวงสรวง เพราะว่า
ครับ
ชาวบ้านชาวช่องเขาเจ้าก็บ่เฮ็ดบ่เป็นเพิ่นก็เลยว่า ทุกอย่างนี่คือเพิ่นสมบูรณ์แบบสมสมบูรณ์แบบเบิดทุกอย่างแล้วพ่อปู่เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นอยากเฮ็ดของเพิ่นไว้จ้ะเพิ่นอยากบวงสรวงของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ปีละเที่ย
ครับผม
จ้ะ
โอเคครับผม
โชคลาภร้อยนั่นก็เดือนบอกไป
ฮะ
เออ บอกไปเอาบอกไปแล้วแม่นบ่
ฮะ ฮะ
ได้แล้วเนาะ
อันไหน
ปูบอกแล้วเนาะว่าหันเนาะ
บ่งวดที่ผ่านมาแหม
อ๋องวดที่ผ่านมา
อืม
อ่า
งวดที่ผ่านมาหนูก็ถูกก็บ่ได้ถูกหลายดอกหนูก็ถูกแค่
อืม
แปดสิบบาท
<laughs> ครับผม
แปดสิบห้าบาทนะบอกตรงๆ
อ๋อถือถืออะไรก็ดีเบิดนั่นแหละครับห้าบาทสิบบาทก็ได้คือกันก็ขอแต่ถือ
จ้าถือจ้าปูเพิ่นให้สามงวดติดกันแล้ว จ้าเพิ่นให้สามงวดติดกันแล้ว
ครับ อืม
แต่ว่าก็บ่ได้บ่ได้บอกอันอัน
อืม
เอฟ ซี อันซุ่มซุ่มอันอ้ายเนาะคนจะสร้างเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็บ่ได้บอก ศาลเนาะค่ะเนาะขอโทษหลายๆเด้อค่ะงวดนี้ก็พอดีปู่เพิ่นมาบวงสรวงกะเฮามาเสี่ยงโชคนำกันเนาะบุญบารมีบวงสรวงปู่นำปู่ก็ให้โชคให้ลาภก็พากันเอาเด้อจ้าเด้อที่ปู่บอกกันเด้อจ้าเด้อนั่นแหละแน่นๆเลยเด้อจ้า
ครับครับ ครับ ครับ ครับโอเค ครับผม ครับ เอาสุดท้ายสุดท้ายบอกตัวไหมเอาตัวนี้นะตัวที่ปู่บอกเลย
ฮะ ปู่บอกบ่
อ่า
ปู่เพิ่นก็เฮ็ดจังซี่เนาะจังซี่ก็คือเป็นแปดเนาะ
เออ อืม
แล้วปู่เราก็เฮ็ดจังซี่เนาะ
อืม
จังซี่ก็คือห้าเนาะ
อืม
แล้วเพิ่นก็สี่สองเนาะอ้ายเนาะ
อืม
นี่แหละปู่เพิ่นให้ซ้ำนี่แหละ
โอเคครับผม
จ้าก็ซื้อเอาจับเอาจับเอาวนเอาเด้อจ้าจ้าเลขธูปก็
จับวนเอานี่นะเนาะ ครับผม
อันเป็นหกแปดเนาะมันแต้มเดียวเนาะอ้ายเนาะก็ซื้อกันพากันโชคดีโชคมาทุกคนนะจ้ารวยๆทุกคนนะจ้าขอบคุณค่ะขอบ
แมน ครับ ครับ ครับ